สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอษัญรญา คาดพันโน รหัสนักศึกษา บี หกหกหนึ่งสองสองหนึ่งสี่ ค่ะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของขั้นตอนและปัจจัยสำคัญต่อการออกแบบระบบรวบรวมน้ำเสียและ โรงปรับปรุงคุณภาพน้ำของชุมชนค่ะ ในส่วนเนื้อหาของบทนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักนะคะ ก็คือส่วนที่หนึ่งจะเป็นขั้นตอนของการดำเนินการ แล้วก็ส่วนที่สองจะเป็นลักษณะน้ำเสียและปัจจัยในการออกแบบค่ะ ในส่วนของขั้นตอนการดำเนินการตามรายละเอียดของโครงการ ซึ่งประกอบด้วย แปด หัวข้อหลักนะคะ หัวข้อที่หนึ่งก็จะเป็นขั้นตอนของการดำเนินการค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยปัจจัย ห้า ปัจจัยค่ะ คือการจัดทำแผนหลัก ศึกษาความเหมาะสมของโครงการ และออกแบบรายละเอียด แล้วก็ดำเนินการก่อสร้าง แล้วก็เดินระบบและบำรุงรักษาค่ะ และในส่วนของรายงานการศึกษาความเหมาะสมจะประกอบด้วย ความเป็นมา วัตถุประสงค์ ขอบเขต ข้อมูลพื้นฐานและผลสำรวจ วิเคราะห์ทางเทคนิคและสิ่งแวดล้อม แล้วก็วิเคราะห์ต้นทุนและความคุ้มค่า แล้วก็เปรียบเทียบทางเลือกและข้อเสนอแนะให้ค่ะ ซึ่งจะมีความสำคัญเนื่องจากจะส่งผลต่อการดำเนินการในขั้นตอนต่อไปในระยะยาวค่ะ ในส่วนของการมีส่วนร่วมของประชาชน ประชาชนควรมีส่วนร่วมในทุกครั้งของขั้นตอนนะคะ เพื่อสร้างความเข้าใจความร่วมมือและการยอมรับจากชุมชนค่ะ ในส่วนของการมีส่วนร่วมก็จะประกอบไปด้วย ศึกษาความเหมาะสมของโครงการ เลือกที่ตั้งของโครงการ ในระหว่างการก่อสร้างและระยะเดินระบบและการดำเนินการ ก็ควรจะแจ้งให้ประชาชนรับรู้ด้วยค่ะ และในส่วนของเจ้าของโครงการควรจัดสรรงบประมาณเพื่อทำกิจกรรมประชาสัมพันธ์และปรึกษาหารือกับประชาชน เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าร่วมในการกำหนดนโยบายและการตัดสินในบางส่วนของโครงการค่ะ และในส่วนหัวข้อที่สี่ การสำรวจและการเก็บข้อมูล ซึ่งหัวข้อนี้มีวัตถุประสงค์คือเพื่อให้เข้าใจสภาพพื้นที่และปัญหาที่แท้จริงของชุมชน และใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการออกแบบระบบรวบรวมน้ำเสียและโรงบำบัดค่ะ ซึ่งข้อมูลที่ต้องสำรวจและเก็บรวบรวมจะมีสภาพพื้นที่ของโครงการ แผนการพัฒนาชุมชน ข้อมูลด้านประชากร ข้อมูลปริมาณการใช้น้ำ ข้อมูลปริมาณปริมาณน้ำฝน และการระบายน้ำ ลักษณะของน้ำเสีย และระบบรวบรวมน้ำเสีย ของโรงบำบัดเดิมค่ะ และในส่วนของข้อที่ห้า ปีเป้าหมายและแผนการแบ่งการก่อสร้างเป็นช่วงๆ และในส่วนของปีเป้าหมายก็คือช่วงเวลาในอนาคตที่ระบบบำบัดน้ำเสียจะยังคงสามารถรองรับอัตรา การไหลและปริมาณสารมลพิษได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งควรกำหนดปีเป้าหมายของโครงการไว้ที่ประมาณ ยี่สิบ ปี ปีเป้าหมายของระบบรวบรวมน้ำเสีย ควรจะถูกกำหนดให้ยาวนานกว่าโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำ โดยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ปีค่ะ ถ้าหากกำหนดนานเกินไปอาจจะทำให้วัสดุหมดอายุ เทคโนโลยีล้าสมัย มาตรฐานน้ำทิ้งเข้มงวดขึ้น และการคาดการณ์ข้อมูลไม่แม่นยำค่ะ และในส่วนของแผนการแบ่งการก่อสร้างเป็นช่วงๆ ในช่วงที่เหมาะสมนะคะ ก็คือแนะนำให้แบ่งการก่อสร้างออกเป็นช่วงๆ โดยมีช่วงห่างระหว่างแต่ละช่วงประมาณ ห้าถึงสิบ ปีค่ะ และในส่วนของข้อที่ หก คือพื้นที่บริการ พื้นที่บริการก็คือพื้นที่ของชุมชนทั้งหมด ที่จะระบายน้ำเสียลงสู่ท่อรวบรวมน้ำเสีย และถูกลำเลียงไปบำบัดที่โรงปรับปรุงคุณภาพน้ำของชุมชนค่ะ และในส่วนของพื้นที่เป้าหมายก็คือขนาดของพื้นที่บริการที่ถูกคาดไว้ในปีเป้าหมายของโครงการ ซึ่งมีปัจจัยสำคัญในการกำหนดพื้นที่เป้าหมายดังนี้ค่ะ ก็คือ หนึ่ง แผนการพัฒนาชุมชน สอง แผนผังเมือง สาม แผนการใช้ประโยชน์ที่ดิน สี่ แผนการขยายเขตชุมชน ห้า แผนการขยายระบบสาธารณูปโภค หก การจัดสรรงบประมาณสำหรับโครงการค่ะ และที่ตั้งโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำของชุมชน ในส่วนของการเลือกที่ตั้งของโรงปรับคุณภาพน้ำของชุมชน เป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ซึ่งมีเกณฑ์การพิจารณาในหลายมิติ เช่น ควรตั้งอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดน้ำเสียและแหล่งรับน้ำทิ้ง ควรอยู่บริเวณท้ายน้ำของชุมชน และไม่ควรอยู่เหนือน้ำของจุดสูบน้ำดิบสำหรับการผลิตน้ำประปา และควรมีระดับพื้นดินที่ต่ำกว่าพื้นที่ชุมชนเพื่อให้สามารถใช้แรงโน้มถ่วง ช่วยในการรวบรวมน้ำเสียได้ และควรอยู่ในพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วม เว้นแต่จะมีการสร้างกำแพงกั้นน้ำ และควรมีถนนเข้าถึงได้สะดวก และก็ควรมีการพิจารณาระบบสาธารณูปโภคที่จำเป็น เช่น ระบบไฟฟ้า ระบบน้ำประปา และโทรศัพท์ แล้วก็ต้องมีพื้นที่ที่มากเพียงพอสำหรับการขยายระบบบำบัดน้ำเสีย ไปจนถึงปีเป้าหมาย แล้วก็ควรมีพื้นที่ว่างสำรองมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด เพื่อรองรับการขยายตัวในอนาคตได้ค่ะ ค่ะ ก็ในส่วนของข้อที่ แปด การคาดการณ์จำนวนประชากรในอนาคต ซึ่งการคาดการณ์จำนวนประชากรในอนาคตถือเป็นข้อมูลพื้นฐานที่สำคัญ ซึ่งต้องมีในรายงานการศึกษาความเหมาะสมของโครงการ แล้วก็ต้องมีความแม่นยำสูง เนื่องจากจะส่งผลกระทบต่ออัตราอัตราไหลน้ำเสีย ที่ต้องออกแบบให้รองรับ หากการคาดการณ์ไม่แม่นยำจะส่งผลให้ระบบทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพหรือมีงบประมาณที่สูงกว่าความจำเป็นค่ะ ซึ่งวิธีการคาดการณ์จำนวนประชากรตามหลักสถิติ หรือทางคณิตศาสตร์มีหลายวิธี ซึ่งจะขึ้นอยู่กับลักษณะการขยายตัวของชุมชน และระยะเวลาที่คาดการณ์ในอนาคต มีดังนี้ค่ะ ซึ่งวิธีที่ หนึ่ง จะเป็นวิธีโตแบบเลขคณิต ซึ่งจะเหมาะกับการคาดการณ์สั้นๆ ประมาณ หนึ่งถึงห้า ปี ในส่วนวิธีที่ สอง จะเป็นวิธีโตแบบเลขาคณิตจะเหมาะสำหรับชุมชนที่มีจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เช่น แหล่งชุมชนแออัด แหล่งท่องเที่ยวที่เปิดใหม่ จะใช้คาดการณ์ในระยะเวลาสั้นๆ เพียง หนึ่งถึงห้า ปีค่ะ และในส่วนวิธีโตแบบชะลอตัว จะเหมาะสมกับชุมชนเดิมที่มีการพัฒนามาก และก็ขยายใกล้ถึงจุดอิ่มตัวแล้ว หรือกำลังปรับโครงสร้างเพื่อลดความแออัดค่ะ และในส่วนวิธีโตแบบเส้นโค้งรูป S จะเหมาะกับชุมชนหรือเมืองใหม่และและการคาดการณ์ที่ระยะยาวจนถึงระดับที่เมืองหยุดโตหรือถึงจุดอิ่มตัวค่ะ และในส่วนวิธีเปรียบเทียบ จะเป็นการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของจำนวนประชากรโดยการเปรียบเทียบกับเมืองหรือชุมชนที่มีลักษณะใกล้เคียงทั้งในด้านกายภาพ ด้านเศรษฐกิจ และด้านสังคมค่ะ ในส่วนวิธีเทียบสัดส่วน จะเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงประชากรในพื้นที่ย่อยที่มีความใกล้เคียงกับพื้นที่ในระดับสูงกว่า เช่น การตั้งสมมติฐานว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงประชากรของเทศบาล เท่ากับอัตราการเปลี่ยนแปลงประชากรในระดับอำเภอหรือจังหวัดค่ะ หัวข้อที่ เก้า อัตราการใช้น้ำ หมายถึงปริมาณน้ำที่ประชาชนใช้ในแต่ละวัน และก็หน่วยที่ใช้ก็คือลิตรต่อคนต่อวันค่ะ โดยในประเทศไทยจะพบว่าใช้น้ำเฉลี่ยประมาณ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ลิตรต่อคนต่อวัน แล้วก็ตัวเลขนี้จะเปลี่ยนไปตามขนาดของชุมชนและพฤติกรรมการใช้น้ำ เช่น ถ้าหากเมืองใหญ่ก็จะใช้น้ำมากกว่าชุมชนค่ะ ในส่วนหัวข้อที่ สิบ อัตราไหลรายวันเฉลี่ย ซึ่งค่าเฉลี่ยของปริมาณน้ำเสียที่เกิดขึ้นต่อวันที่ถูกรวบรวมเข้าสู่โรงบำบัดน้ำ และเป็นค่าเฉลี่ยของอัตราการไหลทั้งปีค่ะ ซึ่งปริมาณน้ำเสียที่เข้าระบบรวมทั้งปีจะหารด้วยจำนวนวันของปีนั้นๆที่ระบบรองรับน้ำค่ะ ซึ่งจะใช้ในการคำนวณงบประมาณในการเดินระบบ เช่น สารเคมี กระแสไฟฟ้า ปริมาณสลัดที่ต้องกำจัด ในส่วนหัวข้ออัตราการเกิดน้ำเสีย ปริมาณน้ำเสีย ซึ่งเกิดจากการใช้น้ำในกิจกิจกรรมต่างๆในชุมชน ซึ่งจะแบ่งสัดส่วนแปรผันในช่วงกว้าง คือ ศูนย์จุดสี่ ถึง หนึ่งจุดศูนย์ เพราะอาจมีการรั่วจากน้ำใต้ดินหรือน้ำเสียรั่วออกมาค่ะ และสำหรับประเทศไทยจะกำหนดให้สัดส่วนเป็น ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ศูนย์จุดแปด ซึ่งค่าแนะนำให้ใช้สัดส่วนก็จะเป็น ศูนย์จุดแปด ค่ะ และในส่วนหัวข้อที่ สิบสอง อัตราน้ำรั่วซึมและน้ำไหลเข้าท่อ ซึ่งอัตราน้ำไหลรั่วซึมและน้ำไหลเข้าท่อคือปริมาณน้ำที่ไม่ใช่น้ำเสียจากแหล่งกำเนิด ที่ไหลเข้าสู่ระบบท่อระบายน้ำเสีย จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนหลักๆ ได้แก่น้ำรั่วซึมเข้าท่อ แล้วก็น้ำไหลเข้าท่อค่ะ ในส่วนของน้ำรั่วซึมเข้าท่อก็คือน้ำใต้ดินที่ไหลซึมเข้าไปในระบบท่อ น้ำไหลเข้าท่อก็คือน้ำฝนที่ไหลเข้าสู่ท่อน้ำเสียหรือท่อดักน้ำเสียโดยตรงค่ะ การมีอัตราน้ำรั่วซึมและน้ำไหลเข้าท่อที่สูงเกินไป จะทำให้ปริมาณน้ำที่เข้าสู่โรงบำบัดเพิ่มขึ้นอย่างมาก ซึ่งอาจส่งผลให้โรงบำบัดต้องทำงานหนักเกินความสามารถค่ะ และในส่วนค่าแนะนำและเกณฑ์มาตรฐาน ถ้าสัดส่วนแนะนำก็คือ กำหนดให้อัตราน้ำรั่วซึมและน้ำไหลเข้าท่อเป็น ศูนย์จุดสอง ของอัตราการเกิดน้ำเสียค่ะ ในส่วนของปริมาณน้ำรั่วและน้ำไหลเข้าท่อจะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่น ความยาวของท่อ อายุการใช้งาน สภาพการชำรุดของท่อ ระดับน้ำใต้ดิน และลักษณะของชั้นดินค่ะ และในส่วนของการแปรผันของอัตราไหล อัตราไหลน้ำเสียจะแปรผัน ตามลักษณะการใช้น้ำของชุมชนในแต่ละวันหรือตามฤดูกาลค่ะ ซึ่งอัตราการไหลรายชั่วโมงสูงสุดหรือต่ำสุด ดังกราฟจะขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำเสียสูงสุดที่เกิดขึ้นภายใน หนึ่ง ชั่วโมง เมื่อเทียบกับอัตรา การไหลรายวันเฉลี่ยต่อปีค่ะ ในส่วนของอัตราการไหลรายชั่วโมงสูงสุดและต่ำสุดนะคะ อัตราไหลรายชั่วโมงสูงสุด จะใช้ออกแบบหน่วยกระบวนการหลักที่รองรับน้ำปริมาณมาก เช่น ท่อรวบรวมน้ำเสีย ตะแกรงสถานีสูบน้ำเสีย รวมถึงการตรวจสอบการทำงานของถัง ทำน้ำใสและถังสัมผัสคลอรีนค่ะ อัตราการไหลรายชั่วโมงต่ำสุดจะใช้ตรวจสอบความเร็วของการไหลของน้ำเพื่อป้องกันของแข็งแขวนลอยตกตะกอนในเส้นท่อหรือหน่วยบำบัดต่างๆค่ะ และในส่วนของลักษณะน้ำเสียในชุมชน น้ำเสียมีส่วนประกอบหลักที่ต้องตรวจวัดอยู่ ห้า ค่า ห้า พารามิเตอร์ ก็คือ บี โอ ดี ซี โอ ดี ค่า Suspended Solid หรือค่า ที เอ เอ็น แล้วก็ค่าฟอสเฟตค่ะ ซึ่งค่าพวกนี้จะใช้เป็นเกณฑ์ในการออกแบบระบบบำบัดน้ำให้เหมาะสมนะคะ ในส่วนของ บี โอ ดี ก็คือปริมาณสารอินทรีย์ที่จุลินทรีย์ย่อย ซึ่งจะใช้ออกแบบในระบบชีวภาพ ส่วน ซี โอ ดี ก็คือจะใช้เปรียบเทียบกับ บี โอ ดี ส่วนของแข็งแขวนลอยก็จะใช้ ออกแบบกับถังตกตะกอน ที เค เอ็น ก็จะใช้ในระบบ Nitrification ส่วนฟอสฟอรัสก็จะใช้ในระบบกำจัดสารสารอาหารค่ะ โดยทั่วไปน้ำเสียชุมชนในประเทศไทยจะมีค่าเฉลี่ย ดังตารางค่ะ และสุดท้ายก็คือมาตรฐานน้ำทิ้งค่ะ เมื่อผ่านการบำบัดแล้วน้ำที่ปล่อยออกมาต้องมีค่าตามเกณฑ์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยจะมีพารามิเตอร์หลักและค่ามาตรฐานควบคุมดังตารางที่ที่อยู่ในสไลด์ค่ะ ซึ่งถ้าโรงบำบัดสามารถควบคุมคุณภาพน้ำให้อยู่ในระดับนี้ได้ ก็แสดงว่าระบบมีประสิทธิภาพและปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ขอบคุณค่ะ